ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกเลยนะครับผู้ชมช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็มาตามนัดเลยนะครับผมจะมาเปิดครับจักรพรรดิเด็กนะครับผม UR Return นะครับผมก็จะเป็นคอที่เป็นต้องบอกว่าคอเล่นยาวๆแล้วกันไม่ถึงขนาด end game นะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีคอใหม่มาแทนนี่แหละนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเปิดเจ้าเด็กดอกร่าง UR นะครับเพื่อที่จะมา ไปเสริมทีมนะครับผมแบบเข้าเส้นนะ EP 5 นะครับผมในคลิปนี้โอเคมาตอนนี้ผมก็เตรียมไว้ทั้งหมด250 ใบนะครับเพราะว่าผมก็เปิดมาคิดว่าจะทำเด็กดอก part 2แล้วนะครับเพราะว่าดูจากตั๋วดำที่เรามีเนี่ยดองเอาไว้นะครับ250 ใบตรงนี้นะครับเราก็น่าจะต้องลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะไปจบที่ตรงไหนนะครับตอนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคมา ก็ไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่า part 2ของเราเนี่ยจะไปจบที่กี่ใบนะครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยไม่รู้ว่าแบบโอ้โหแบบเปิดมาเต็มมีแต่เกลือนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าในเซิร์ฟเวอร์638นะครับของเราเนี่ยไปจะจบที่เท่าไหร่โอเคครับมา20ใบครับดอกนี้มาดูกันว่า ไปไงต่อ มาปกติเขา60ใบแหละ60-70ใบก็น่าจะมาแล้วนะต้องลุ้นเอ้าชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ย หินฮีโร่มาครับท่านผู้ชม20ใบนะบ้าไปแล้ว อะไรวะเนี่ย งงงนะครับงงหินฮีโร่มา20ใบนะครับแล้วก็มาครับเปิดต่อ30ใบ30ใบแล้วมาเฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเกินไป30ใบหินมา เฮ้ย เหี้ยเกมใช่ปะเนี่ย30ใบหินมาท่านผู้ชมบ้าไปแล้วไม่เคยเจอขนาดไอดีโซนด้วยว่าคิดว่าแบบโชคดีแล้วเนี่ยยังไม่ขนาดนี้เลยนะ เฮ้ยเกินไปท่านผู้ชมเกินไปดอกนี้เกินไป นะครับมาแล้วก็มาเปิดต่อเลยครับจังหวะนี้ป่ะ40ใบนะครับโดมเหมือนจะมาแล้ว โอ้โหมาครับลองลุ้นแล้วจังหวะนี้จะดวงจะดีจะคว่ำจะโด่งจะเด้งอะไรก็ <laughs> อุ้ยตอนแรกคิดว่าแบบโอ้โหมันต้องเติมแพ็คให้มันถึง300ใบนะแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะเซิร์ฟเวอร์ใหม่แม่ง GM มันซื้อใจว่ะ นะครับเหมือนกับลิลินนะลิลินเมื่อเช้านี้ก็เปิดไปโคตรโกงอ่ะ180ใบได้ part 2มันใช่เหรอวะ180ใบ part 2มันไม่น่าใช่นะแม่งลิลินน้องลิลินแม่งโกงเกินนะครับโอเคแล้วเรามาเปิดต่อกันนะภาวนาให้โกงเหมือนลิลินนะแต่จริงๆเอาประหยัดมากกว่า3ประหยัดไม่ถึง300ใบก็ถือว่าคุ้มแล้วเอาจริงๆอ่ะนะครับ โอเคครับมาตรงนี้ เปิดมาต่อเลยครับจังหวะนี้ไม่รู้กี่ใบแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะเมื่อกี้โกงไปแล้วนะ30ใบนะคือถ้าใครเล่น part หนึ่งเนี่ย30ใบนี่จบเลยนะ30ใบนี่ ลูกแก้วเด็กมานี่จบเลยนะคือประหยัดกว่าลิลินอีกนะถ้าไม่ได้แบบจะดันไปถึง part 2นะถ้าใครที่เป็นแบบสายฟรีดองตั๋วดองเพชรอะไรแบบเนี้ยนะฮะเปิด30ใบเหมือนผมเนี่ยเราได้ลูกแก้วมาเนี่ยมีโอ้โหมีลุ้นเลยนะ มีลุ้นทำเด็ก part 1ได้แบบประหยัดเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวแต่ว่าก็ต้องไปตั้งหาตราฮีโร่อีกให้มันครบนะต้องมีตราฮีโร่4อันนะครับถึงจะ gen ตัวละครได้นะครับ เก็บโอ้โหแล้วมาต่อแล้วไง คุยไปคุยมาครับมาต่อแล้วหินฮีโร่นะเปิด90ใบนะครับ ได้หินฮีโร่2หินนะครับแล้วก็ หินปลุกตื่นตัวละครเด็กครับ1หินครับเฮ้ย90ใบมาขนาดนี้มันใช่เหรอวะเฮ้ยน้องๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเปิดเซิร์ฟเวอร์638เนี่ยนะครับแล้วเล่นกับเซิร์ฟเวอร์พี่เนี่ยคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะว่าได้หินตอนกี่ใบพี่รู้สึกว่ามัน buff แบบมีโอกาสได้หินมากกว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่าเพราะว่า อย่างเมื่อกี้ที่เปิดมา30ใบใช่ป่ะได้หินปลุกตื่นนะแต่ว่าลิลินเนี่ยเปิด180ใบนะได้ part 2อ่ะได้2หินเลยนะครับก็ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์638นะ แล้วลองเปิดดูนะครับแล้วก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเฮ้ยพี่ผมเกลือว่ะผมต้องเหมา180ใบว่ะถึงได้ part 1นะครับหรือว่าเฮ้ยพี่ผมโชคดีว่ะผมเปิด10ใบได้หินเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้เหมือนกันนะมาจะแชร์กันนะครับตรงนี้เอาเกมไม่รู้ตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วนะครับก็ภาวนาให้อยู่ภายใน180ใบนะเหมือนที่ลิลินได้นะครับ โอเคเปิดมา ภาวนาต่อมานะครับไม่รู้ตอนนี้เงียบกริบอยู่นะครับตอนนี้มีหิน1หินแล้วก็ตราฮีโร่2ตรานะใครโอ้โหแล้วมาอีก1อันนะ ตราฮีโร่3อันแล้วนะครับท่านผู้ชม นะฮะตราฮีโร่3อันแล้วนะครับยังไม่ได้รับรางวัลการันตีนะ เกมมาแล้วเปิดต่อเป็นแบบนี้นี่เองเด็กดอกอมยิ้ม ชิบาบอมต้องรออยู่จังหวะนี้ มา ตรงนี้ต้องเขาไปเช็คก่อนว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้ววะ160ใบแล้วโอ้โห เราต้องหาหิน เด็กดอกเนี่ยอีก1หินนะครับหินปลุกตื่น นะเพื่อที่จะได้ตัว part 12นะ โอเคแล้วเปิดมาตอนนี้170ใบฮะ โอ้โหน่าจะโดนไม่ดีเท่าลิลินนะหลินเปิด180ใบนี่แล้วก็ได้ครบเลย part 2นะครับแต่ว่าเรานี่ออกหินฮีโร่ซะเยอะ ไม่ได้ออกหินออกตราฮีโร่ซะเยอะโอ้โหเราเรียบร้อย180ใบแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจบกันที่เท่าไหร่นะครับก็ต้องหา หินปลุกตื่นฮีโร่อะหินปลุกตื่นของเด็กดองเนี่ย1หินนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาอีก1หินนะครับมาดูกันว่าจะไปจบกันที่เท่าไหร่นะตอนนี้180ใบแล้วนะ ขาดอีก1หินเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ part 2เพราะว่าเรามี กิจกรรมนะครับที่แลกตัวของตราสีแดงเนี่ยฮีโร่ปีศาจเนี่ย มีดองไว้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเรา ทำกิจกรรมสุ่มตั๋วแดงนะตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยมันจะแจกหิน นะครับเราก็จะมีตัวของ support อีกนะครับถ้าซื้อ support นะครับมันก็จะได้หินฮีโร่1หินฟรีๆนะจาก support king นะครับถ้าใครที่เปิด support แล้วก็เก็บเลเวลถึงเนี่ยนะครับก็จะได้หินฟรีๆมาด้วยนะครับหมายความว่าจะประหยัดมากๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่โอเคตรงนี้ยังไม่ออกนะครับมันจะฝอยยังไม่ออกโอ้โหเราออกแล้วไงล่ะมึง โอ้โหก็ถือว่า ประหยัดกว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าเยอะโอ้โห210 ใบเท่านั้นนะ210 ใบเท่านั้นครับ นะฮะดอกนี้ครับ210 ใบเท่านั้นได้พาส2นะ โอ้โหโคตรดีของโคตรดีโอเคครับดอกนี้เดี๋ยวไปปลุกตื่นตัวละครกันก่อนดีกว่าครับฝอยมาตั้งนานเราได้โอ้โหตราฮีโร่6อันนะผู้ชม เฮ้ยมันเยอะมากครับ ปกติถ้า180ใบหรือว่า210ใบเนี่ยตราฮีโร่มันจะออกประมาณ4อันเป๊ะๆเพื่อให้ได้ตัวละคร1ตัวใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยโอ้โหตราฮีโร่ออก6อันครับ นี่ถ้าตราฮีโร่มันแบบถ้าผมไม่ได้ดวงแบบไปออกตราฮีโร่แล้วออกหินปลุกตื่นเนี่ยน่าจะประหยัดกว่านี้เยอะเลยนะครับก็อ่ะไม่เป็นไรครับตัวนี้210ใบก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับดีกว่าบ้าๆบอการันตี300ใบอะอันนั้นก็เข้าเส้นหนักเกินนะท่านผู้ชมโอเคเราก็มีดองหิน ดองตราฮีโร่ไว้นะครับ เราก็แลกกันไปเลยนะตรงนี้ เสียแค่1อันนะครับหมายความว่าเราก็มีทรัพยากรครับเนี่ยมีตัวของกล่องแลกตราแดงเนี่ยเก็บไว้ให้ตัว UR ในอนาคตได้อีกนะครับเผื่อเราดวงซวยนะฮะก็ไปเสริม ทบต้นทบดอกตรงนั้นไปอีกทีนึงแล้วกันโอเคครับดอกนี้อัพเรียบร้อยนะฮะ passive 2นะครับสำหรับเด็กดอกร่าง UR นะครับแล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเข้าเส้น EP 5 นะครับโอ้โหใครที่เปิดเด็กดอกก็อย่าลืมนะฮะมาคอมเมนต์กันบอกกันหน่อยนะว่าโดนมันกันไปกี่ใบนะกว่าหินจะออกนะครับหรือว่าดวงเดย์10ใบหินออกเลยนะครับก็คอมเมนต์มานะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ